สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าพี่น้องจ้า เอาสายมาเฮ็ดหยังบัดนี้ ผู้บ่าวมาเจาะบาดาลให้พี่น้องเอ้ย ลากสายเอาน้ำก่อน สายบ่ถึง ก็เลยลากจากนี่ ต่อจากนี้เถิงบ่วะ ยังก็ยังน้อยเดียว โอ๊ย บ่ได้ บ่ฮอดครับ คันต่อจากตัวนี้ก็บ่เถิงคือเก่า ตัวลุ่มนี่แหละได้มันจั่งแฮง แล้วมันเกี่ยวคอจะเด้อ ต่อสายก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเจาะน้ำให้พี่น้องเอ้ย เจาะน้ำใส่โซล่าเซลล์นะคะ
โซล่าเซลล์ปล่อยลงหนองบ่
แม่น
ไหล ไหล ไหลลงหนอง
อือหือ ส่ำสิใส่น้ำนะ ฮะ ส่ำสิใส่
นี่เขาว่าผมมาจูบเป็นนะครับ ผมจูบหนองใหญ่มาลงหนองนี่
โอ้ย จังไดวะ
นี่แหละ มันจะแห้งเจ้าก็จูบกันแต่หนองใหญ่มาลงหนองนี่ เต็มหนองก็รอแล้ว
ปลาเขาสิบ่ตายก่อนบ่เหรอ
บ่ตาย เอาน้ำยังหลายหนึ่ง
ตายกับปิ้งแล้ว เขาที่มือนี่นะ
ผู้น้ำยังหลายหนึ่ง บ่คนคนหลายหนึ่ง
บ่ ใส่ได้ก็ใส่อันนี้ตัวได้อันนั้นก่อนกัน
ใส่นะ ใส่มันซ่าได้เนี่ย ใส่มันซ่า
ใส่มันซ่าบ่
จะตายจะตายแล้ว
ไปเว้านำหัวหน้าก่อนจ้ะแป๊บหนึ่ง ไปเว้านำหัวหน้าก่อน
น้ำหนองอีกยังเต็มหนอง จูบมาใส่บ่
จูบมาใส่วางบ่โดนนะ
เออ เฮาจูบเอาตัวนี้แล้วนะ เฮาก็เอาจักรขึ้นมาหันจูบอยู่หันมาใส่อีก ทดแทนกันได้
สั่งกู
ฮะ
เออใช้โซล่าเซลล์ก็จูบแทนมัน
โอ้จะเขาใส่บ่ได้หลายแผ่นเด้มันสิว่าอยู่บ่วะ
ว่าแทนมันซ่าเด้บาดเท้าล่างคุณ บาดเท้าล่างงูมันน่ะ
แต่ยังเฮ็ดกินเฮ็ดกินยังไง
ยังบ่ได้เฮ็ดกินอิหยังเลยได้
จ้ะแล้วนี่ เต่าเลย
นี่เอาจักรมาตั้งได้ไหมเขาจักเอาจักรมาตั้ง
ให้คนงานเจ้านั่นดิ
คนงานข่อยซ้ายข่อยแล้วเป็นคนงาน
โอ้ยติ๊กเป็นคนงานฮะว่าเอาว่าลูกน้องนี่จะมาเป็นลูกน้อง
เอาและ
ฮะ
เอาและคันมา โอ้เจ้าบ่ว่างมาดอกเจ้าบ่ว่างมาดอก
ฮะ
น้ำไม่ล่าง
ให้เธอได้เงินเดือนนะเดี๋ยวจะบอกนะว่าวันละมื้ออ่ะ
วันละมื้อ
โอ้ยบ่อยากได้แล้ววันละมื้อ
<laughs> วันละมื้อกินน้ำนอนน้ำเอา
เออตัวนี้ก็ยังใครแน่อยู่
<laughs>
ทางอยู่ได้กินน้ำนอนน้ำ
มันสิสาบ่
พ่อเนาะมาทันมันแล้ว กูนะ
มันสิซ่าว่าซั่นตอนชนะจะต้องไปว่านะคนเอาก่อน
จักรมาจูบน้องเจ้าแล้วก็เจ้าก็จูบน้องไงน้องมาเถิดแทนมันเนี้ย
อืม
เออ
เออแม่นนี้น้ำบ่ทัน
ทันทำนี่น่ะ
เฮาบ่เจ้าผู้ใหญ่เด้
เจ้าผู้ใหญ่บ้าน
ได้ล่างน้ำใช้
ในล่างน้ำใช้เด้บัดเราจะจูบกันน้ำใช้มันบ่บกบ่จักชักมันบก
มันบกค่อยหามาใส่ให้ดอก
จะสิไปหาอยู่ไส
หามากันแล้ว
หาบซ่อนกัน
หา
เคยได้ยินว่าเขาว่าหาบน้ำซ่อนกันนะ
บ่เคยได้ยินอาบน้ำซ่อนกันแต่เคยได้ยินอาบน้ำซ่อนกันนะได้ยินอยู่
หาบซ่อนกันก็ได้แล้วเขาเห็นน่ะเจ้าก็อยู่ทางหน้าเขาอยู่ทางหลังหาบนำกัน
เออ
ท่านอันเดียว
อืม
จะบ่นัก
จังบ่นัก
หิวเอาบอดี้ก่อนบ่นั่นน่ะนะ
จักหนาๆมาตั้งหนา
เออเดี๋ยวไปว่านน้ำลาวก่อนแป๊บหนึง
ๆเออไปว่าไปว่าไปว่ามาน้องคนหนาพะนะ
อันนั้นจะคล้องเพิ่นอะไร
เอาเปิดห้างอยู่พี่แล้วจะไปนอนอยู่พุ่น
เอาตอนนั้นก็บ่มีคนนอนแล้ววะ
ไปสนอนอยู่
จะมีแหละเนาะ
วันนี้ผู้อยู่
มี
คนผู้เดียวที่เฮ็ดงานหลายหลัง
โอ้ย จะนำไปปลูกต่อใหม่
สิเฮ็ดสวนอาหาร
เอ้ย
บ่ ได้บอกเลย
มีแต่ขี่ผ่านน่ะ ซุมเจ้านั่นน่ะ มีแต่ขี่ผ่านนั่นแหละ
โอ้ย ผ่านนั่นแล้ว เห็นกันก็บ่ได้
เออ อันนั้น นี่นะจักว่ายืมนะ
อิหยัง
ไปซื้ออัน
เหล็กสบาย บ่มีบ่ได้หั่น ใบเลื่อยตัดเหล็ก
ใบเลื่อยตัดเหล็กนี่บ่ ใบเลื่อยดำ
ใบเลื่อยตัดเหล็ก เออ เขามีหั่นแหละ แต่บ่มีใบดำนะ มีแต่ใบเขียว ใบเลื่อยอีหยัง ใบเลื่อยยาวๆ บ่
ฮะ
เลื่อยมือนี่
บ่นะ เลื่อยตัดเหล็ก เลื่อยสั้นๆ ใบเหล็กสบาย
มีอยู่
มีบ่
ใบตัดเหล็ก เราว่าเบาะตัดเหล็กเบาะ
ตัดยาง
ตัดยาง
ตัดเหล็กหรือตัดยาง
บ่ได้เมือลงหนองว่าบ้านเฮา เปิดหนองก็บ่
บ่ได้เมือ หนาวๆ นี่บ่มีอารมณ์อยากเมือซ้ำ
มีคนอยู่บ่เนาะ
โอ้ย มีอันแหละ เจ้าว่าปีใหม่ติ เออ เดือน 3 โอ้ โอ้ย ยังบ่ได้เมืออยู่มื้อนี้นะ บ่ว่าจะไปงานแจกเขามื้อนี้ โดย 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 เก็บเผื่อเด้อปลานะ คุณนายเจ้า สิสูบน้ำไปพี่น้อง ฮะ เรื่อยๆ จักน้ำมันมีหลายหรือบ่ดิ เบิ่งดู
หลายหลาย
พออยู่แล้ววะ
โอ้ย บ่ได้คิดหลายปานนั้น
เจาะไว้แล้วอันหาหยังมาปิดไว้เนาะ
แม่น
บัดใส่โซล่าเซลล์นะ จักไปหันกระเดกกระดอ
บ่ติงเลยนะ
ใหญ่โพดบ่
แล้วเขาก็อย่าปิด บ่ยากดอก เดี๋ยวให้เขาปิดให้ปากโตน
เออ ตัวนั้นบ่ยากดอก บ่ยาก เดี๋ยวเจ้าหามไปหนองใหญ่ให้อีก
นี่ นี่ละวะ
แม่น
หามบ่ยากดอก
บ่มีผู้ใดหามให้ใด อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย ยามเช้า ประมาณจักชั่วโมงนี่
บ่ได้ ลงที่บัวเอานะ ลงไปย่อๆ ขึ้นมาแล้วนะ
ปากตายก็บ่มีบ่ ปากเลื่อนก็บ่มี โอ้ย เหล็กก็บ่มี
เนาะ มั่ง
กระแจกับเอาไปไว้เบิดเถอะ จะมางัดก็บ่
โอ้ย
<laughs> ย่างไปว่ากวางว่าไก่วะ <coughs> ย่างไปว่ากวางว่าไก่ ใช้วิธีนี้พี่น้อง อากาศหนาวแล้วก็ใช้วิธีนี้แทน บ่ยามใดมันสิเต็มอันนี้
โอ้ย ว่าซื่อ เป็นข้างในแล้วคนหนึ่ง
สิรักษาได้พี่น้อง ต้องรอเบิ่งเนาะ อันแล้ว ลาวปิ้นผิดทางนะหั่นน่ะ ลาวปิ้นผิดทางแล้วผู้นั้น
ฮะ
มันสิไปอยู่ละวะ มันบ่ได้ขึ้นง่ายปานนั้น น้องเอ้ย มันขึ้นอยู่น้ำนะ <laughs> อันนั้นกำลังเริ่มเจาะ <coughs> น้ำบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง โอ้ย บอก เออ ดูดน้ำนั่นเจาะบาดาลเด้อ ย่าเอ้ย เจาะบาดาลในโซล่าเซลล์ อันน่ะต่อท่อแล้วยามมันบ่พอว่าซั่น มันใช้หลายเลย จูบน้ำขึ้นมาใส่ เขาว่าเปิดน้ำใส่แล้ว โอ้ เอา ได้เวลาเจาะแล้ว ยังบ่ได้ฮอดที่ใด <laughs> อันนี้ก็เห็ดคนเฮา น้ำยังบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น ตั้งผิดบ่อนละมั้ง น้ำบ่ขึ้นมาเลย น้ำบ่แตกซ้ำพ่อใหญ่ น้ำบ่แตกซ้ำ เจาะบาดาลพี่น้องเอ้ย เจาะบาดาลใส่โซล่าเซลล์นะคะ บ่ขึ้นซ้ำ บ่ได้เฮ็ดบ่เป็น ได้เฮ็ดบ่เป็น นี่ก็เปิดน้ำได้ใส่น้ำนี่นะ ได้เฮ็ดบ่เป็นมันเลยบ่ขึ้น แก้ก็ใส่ปูน ปูนก็ตั้งอีก หาแต่งตัวมาขายของมาพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง น้ำก็มาแล้ว เราบ่ทันกินข้าวสัปดาห์นี้ กับข้าวไว้ข้าว